ดินตรงนี้เป็นดินปนทรายเป็นดินลูกรังเป็นสวนอ้อยเผาทิ้งเราก็คิดว่าคงไม่มีใครซื้อที่นี่เพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไร แต่สำหรับผมเนี่ยมีความฝันว่าอยากจะมีบ้านเล็กๆในป่าล้อมรอบ สิ่งที่เราอยากทำอยาก อยากเป็นจริงๆก็คืออยากทำสวนอย่างที่เราเป็นนี่แหละต้องพยายามอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับ การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเรื่องเรื่องการทำเกษตรผสมผสาน ตอนแรกๆนี่ก็ก็ดูว่าเอ๊ะมันป่าแรกก็คือว่าเราต้องปลูกไม้กินก่อนไม้กินได้ผมก็ปลูกเหมือนคนทั่วไปพริกมะเขือถั่ว ผักกาดผักบุ้งคะน้าอะไรก็ปลูกหมดไม้กินได้ระยะสั้นอ่าอันที่สองคือ ไม้ใช้สอยมันก็จะมีไม้ใช้สอยก็จะมีพวก สะดงสะเดา ที่ที่เราต้องเอามาใช้ประโยชน์ ในการ ทำฟืนเผาถ่านเผาถ่านตัวเองนะแล้วก็ไม้เศรษฐกิจมองระยะยาวด้วยว่าเอ๊ะนอกจาก ไม้ไม้ใช้สอยไม้กินแล้วต้องต้องมีไม้เศรษฐกิจที่แบบ ที่มันขายได้ด้วยมันก็มองระยะยาวเนี่ยมันจะขายได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรง มีพระราชดำรัสทุกปีหรือมีบ่อยๆท่านพูดบ่อยๆเนี่ยเอามาใช้จริงจังในหนึ่งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สองคือ คุณไม่ฟุ้งเฟ้อไม่สุรุ่ยสุร่ายคุณก็มีเงินเก็บ คุณทำตามที่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าปลูกทุกอย่างที่กินได้เลี้ยงทุกอย่างที่กินได้ ทำเกษตรผสมผสานในบ้านคุณก็มี รายได้มีความมั่นคงมีหลักทรัพย์ ที่นี่เป็นที่ให้ความรู้เป็นที่อบรม เรามีหลักทรัพย์ มีคือมีต้นไม้ที่มั่นคงแล้วก็เป็นเป็นเหมือนแบบมีความหวังเนี่ย เรามีเวลาที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของความรู้ เรื่องของการแบ่งปันแล้วพยายามจะปลูกป่าในใจคนให้ได้คือว่า ทำยังไงคุณจะปลูกต้นไม้ในที่ดินตัวเองก่อน จึงจะพาชาวบ้านไปปลูกที่ดินสาธารณะ ในครอบครัวเราเนี่ยต้องต้องต้องคุยกันก่อนต้องต้องพยายามทำ ทำเอารอดก่อนนะรู้เรื่องการจัดการเงินรู้จากการใช้เงิน ผมสอนลูกออมตั้งแต่อยู่อนุบาลมีกระป๋องออมสินสามใบ ให้ฝากทุกวันก็ให้ทำบัญชีครัวเรือนด้วย ทุกวันยี่สิบห้าหรือยี่สิบแปดให้ให้ ให้ถ่ายสารส่งมาดู วันนี้ ลด ลดความโลภให้น้อยลงไม่ต้องไปแข่งขันกับใครไม่ต้องไปอวดใคร ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เกินตัวน่ะ เป็นอยู่เท่าที่มีอ่ะดีกว่าเป็นเศรษฐีเงินผ่อนทำอะไรให้พอดีพอดีพอควรแก่เหตุแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะ